รถเอา เคลียร์ เคลียร์
พี่ นัดลูกค้าที่ไหน
ลูกค้าอยู่แถวนี้แหละไอ้นัดไว้สิบเอ็ดโมงเช้า อันนี้ก็จวนแล้ว
ผมว่าทำแม่งทำแม่งไงนะมันเงียบๆนะ
อืมเดี๋ยวรอดูนะครับ
รถเก๋ง โตโยต้าอัลติสสีบรอนซ์เงิน เลขทะเบียนเจ็ดกไก่คควาย แปดสามเก้าสี่กรุงเทพมหานคร จอดชิดขอบทางด้านซ้ายด้วย
พี่ตำรวจ
อย่างนี้ดิไปไปทางด่วนไปทางลัดเลย
โอ้พี่นัดลูกค้ายังไงเนี่ย
ไม่รู้นะลูกค้าเนี่ยเดี๋ยวยังไม่มาสายมาช้า
ไปทางไหนพี่
ออกซ้ายออกซ้ายทางลัด
ทางลัดไปพี่ทางตันเนี่ย
รถเก๋งโตโยต้าสีบอลเทา ทะเบียนเจ็ดกไก่ขอควายแปดสามเก้าสี่กรุงเทพมหานคร โปรดปฏิบัติตามคำสั่ง ของเจ้าหน้าที่โดยเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง คนขับ รถกระจกรถลงทุกบาน คนขับ ดับเครื่องยนต์ ดับเครื่องยนต์ คนขับ ดึงกุญแจรถวางไว้บนหลังคารถ ชูมือทั้งสองข้างออกนอกตัวรถชูมือมา สูงสูงทั้งสองข้าง เฉพาะคนขับใช้มือขวาเปิดประตูจากทางด้านนอก ชูมือไว้ชูมือไว้ เปิดมาให้ดูดันไว้ ชูมือมามือซ้ายให้เห็น ดันไว้สุด เฉพาะคนขับลงรถ หยุด หมุนไปหมุนไปหนึ่งรอบหมุนไปช้าๆ หมุนไปหมุนไป หมุน ไม่ต้องพูดเยอะ หยุด แต่ว่าคนขับเดินถอยหลังมาที่ท้ายรถ ช้าๆอย่าชูมือขึ้นไป อย่าตุกติก เดินมา อย่าตุกติกนะถอยถอยถอย เดินไปที่ท้ายรถของเจ้าที่ เฉียงซ้ายเลย เฉียงไปที่ท้ายรถ อย่าไปอีก ถอยมาอีก ถอยมา ถอยอีก ไปทางซ้ายนิดนึง เฮ้ คนร้าย นั่งคุกเข่าลงไป นอนราบประมาไปกับพื้น กางแขนกางขาออกกว้างหงายฝ่ามือขึ้น อย่าตุกติกนะมึงกางขาออกกว้าง ไป
นั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้
ผมเป็นอะไรเนี่ย
อยู่เฉยมือซ้ายมาขวามา หน้ามาหน้ามา เอาไป เอาขวามา หน้าไป หน้าไป มามาตรงนี้ เกียร์เกียร์
คนในรถ ลงมา ลงมาทุกคน ลงมาให้หมด ดีไปโอ้ ลงรถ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 
ให้ขวามาขวามา ขามา หัวขามาทั้งสองข้างนะ เอาไป อ่ะเอา อ่ะแล้ว
ไม่มีอะไรครับ น้
เสือ
อะไรอ่ะ
ลูกเสือ
อ๋อได้ครับ
ไงต่อ
ตามตามเปิด
ดีๆนิ่งไว้ โอเคหมดเลย
ผู้ต้องหามีความผิดฐานร่วมกัน ครอบครองสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต ผู้ถูกจับกุมมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้การหรือให้การก็ได้ถ้อยคำที่ผู้ถูกจับกุมให้การอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาในชั้นศาล ผู้ถูกจับกุมมีสิทธิ์ที่จะ พบหรือปรึกษาทนายความ เป็นการเฉพาะตัว ผู้ถูกจับกุมมีสิทธิ์แจ้งให้ญาติหรือบุคคลที่ตนไว้วางใจได้ทราบถึงการจับกุมในครั้งนี้ ผู้ถูกจับกุมมีสิทธิ์ได้รับการรักษาพยาบาลเวลาเจ็บป่วย
ลงไป ลง ดูเคลียร์ เคลียร์ ไอเจงเคลียร์ ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ ห้องน้ำเคลียร์ ห้องน้ำเคลียร์ประตูระเบียง ระเบียงเคลียร์
สายเคลียร์
เคลียร์ ขามา ไหลเคลียร์ ตัว ลุก
ผู้ถูกจับกุมมีความผิดฐานครอบครองสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่รับอนุญาต ผู้ถูกจับกุมมีสิทธิ์ จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ถ้อยคำของผู้ถูกจับกุมอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาในชั้นศาลได้ ผู้ถูกจับกุมมีสิทธิ์ที่จะพบหรือปรึกษาทนายความเป็นการเฉพาะตัว ผู้ถูกจับกุมมีสิทธิ์จะแจ้งให้ญาติหรือบุคคลที่ไว้วางใจได้ทราบถึงการจับกุมถ้าไม่เป็นการรบกวนในการจับกุมเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผู้ถูกจับกุม มีสิทธิ์ได้รับการรักษาพยาบาลเมื่อเวลาเจ็บไข้